หลับแล้วนะคะ เอฟ ซี หลับแล้วนะคะ
คุณเข็มพรสวัสดีครับผมคุณสุภาคุณเจริญนเมติคุณปราณีโอเคแล้วขอบพระคุณครับ
หลับแล้วค่ะนะคะ สองตัวนี้หลับแล้วนะคะตัวนี้ยังไม่หลับนะคะ
คุณปริยวดีสวัสดีครับผมนะคุณมาลาคุณประสิทธิ์คุณดารานะครับขอบคุณนะครับนะคุณตีตี้ชาแนลสวัสดีครับผมชื่อน่ารักจังนะขอบพระคุณนะครับ
ตัวนี้ยังไม่หลับ
เอฟ ซี พอต่อนะครับ
หลับสบายเลยนะเราอ่ะ
ขอบคุณคุณหญิงเล็กครับผมนะพี่เขียวสมุยคุณใจแอนคุณสุปราณีคุณออมสินคุณจุรารัตน์นะฮะคุณแม่พี่เสือก็มาคุณบริสรานะฮะขอบพระคุณครับน้องหญิงตรีสู้ๆเด้อทุกคนนะฮะขอบคุณนะครับตอนนี้ป้ากลับแล้วขอบคุณข้อมูลครับขอบคุณคุณณภัทรคุณศรีวรรณนะฮะขอบคุณครับผมนะขอบคุณคุณณัฐพรนะฮะขอบคุณครับ
หลับสบายเลยนะ อ้าวไม่ได้เอากล้องมาเครื่องหนึ่งเนาะเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายน้องๆเลยนะคะเอฟ
<coughs> คุณเจออะไรสิถ่ายหมดรักนะขอบพระคุณครับผมหัวใจพลังบวกคุณป้ามาลัยนะ
ซี หลับแล้วจ้าหลับแล้วนะคะ
คุณยุนะฮะคุณลาวาสีแดงชัดแล้วขอบคุณครับ
หลับแล้วนะคะ อมมะลึกกุกุยอมมะลึกกุกุยอมมะลึกกุกุยเที่ยง
แอดน้อยนะชัดไหมนะฮะโอเคนะแสดงว่าเครื่องที่สองชัดนะนะครับ
อมมะลึกกุกุยอมมะลึกกุกุยเที่ยง
นะเครื่องที่สองน่าจะชัดกว่านะ เอฟ ซี ที่ดูใน อี พี ที่หนึ่งก็นะกระโดดไปดูต่อที่ อี พี ที่สองได้เลยนะเพราะรู้สึกว่าเครื่องที่สองจะชัดกว่านะครับผมนะไปตามลิงก์สีฟ้านะฮะกดตามลิงก์สีฟ้าได้เลยนะผมนะนี่นะครับนะจิ้มลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะเอฟซีเห็นไหมฮะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมอนชาแนลนะคะ
นะจิ้มลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะแล้วท่านจะเห็นทางกระโดดไปที่เครื่องที่สองรู้สึกจะ
วันนี้มันไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
ชัดกว่านะฮะ
ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไรมันไม่ชัดนะคะ
นะขอบคุณคุณณัฐพรนะคุณธนงนะขอบคุณคุณปกศรีมงคลนะครับสวัสดีครับผม
ปกติเครื่องยายมันจะชัดมากนะ แต่ทำไมวันนี้มันไม่ชัดเลยนะคะ นี่แม่เข้ามาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ แม่เข้ามาแล้วนะคะ
อย่าลืมกระโดดไปที่ไลฟ์สองนะครับผมรู้สึกว่าไลฟ์สองจะชัดกว่านะไม่มัวนะฮะ
แม่มาแล้วนะคะ
นะคุณคำปลิวนะสวัสดีครับผมคุณพงพันธ์นะสวัสดีครับพงพันธ์ไทยไทยเล็กนะฮะสวัสดีครับนะตอนนี้น้องๆสี่ซนนะของเมเดย์นะออกมานอนเล่นกลางนะทุ่งนาลุงพลเลยนะฮะจุดที่เรากางเต็นท์กันตะกี้เนี่ยฮะสงสัยจะนอนแล้วก็อุ่นสบายดีนะคุณยงทองสุขคุณวิเชษฐ์นะฮะคุณปกกระโดดมาแล้วนะขอบคุณครับ
หลับสบายแล้วนะคะนี่ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ คุณวิภาสวัสดีค่ะ คุณอะไรคุณสุมา สวัสดีค่ะนะคะ
นะ
คุณเอสวัสดีนะคะ
โอ
คุณวีสวัสดี้ค่ะนะคะ คุณเอฟสวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักอย่าง
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ตัวเริ่มยาวแล้วนะทุกคนสังเกตดูนะ นะขาเริ่มยาวนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ
ตัวเริ่มยาวหางเริ่มยาวคอเริ่มยาวนะครับโตไวมากแล้วนะว่าไงครับว่าไงครับเนี่ยตัวที่นอนอยู่ซ้ายมือสุดคือเยลลี่นั่นเองนะผมนะตัวที่พี่เสือชอบที่สุดนะฮะ
เยนนี่โปโป้
น้องเยลลี่นะตัวขาวๆนะนะผิวจะก็เลยสีขนนะสีขนจะออกสีเมื่อก่อนจะเป็นสีขาวตอนนี้ก็ออกสีน้ำตาลหน่อยๆนะฮะ
ขอบคุณนะคะคุณประสาทจีนนะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ
<coughs>
เดี๋ยวเสียถืออยู่ตัวตื่นสวยป่ะ
คุณณธนิต เจ๊หมวยสวัสดีครับผมคุณกนพรนะคุณลักษณ์นะคุณนิรันดร์นะฮะขอบพระคุณครับ นะคุณแวทรงนิ นะคุณโน่นะฮะสวัสดีครับผมนะรับชมจากญี่ปุ่นหรือเปล่าเนาะนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณ ก็
นะนามสกุลนิกุโน่นะคุณไพรินนะฮะคุณกำไรนะพี่หทัยทิพย์สวัสดีครับ
อยู่ ขอบคุณนะคะให้หัวใจมานะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ
ตื่นแล้วนะฮะตื่นแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
อ่าอยู่ๆก็ตื่นอ่ะตื่นแล้วนอนต่อนะเยลลี่นอนต่อแล้วนะฮะ
อู้จ้าถ้ารำก็พอไปได้นะคะ
เยลลี่ขอนอนต่อ เอาไงเยลลี่
ถ้ารำก็พอทรงทรงเอวเอวพอไปได้อยู่นะแต่ถ้าให้เป็นเย็บจักรนี่ไม่ได้นะคะ
ว่าอย่างไรนี่นะฮะเยลลี่เยลลี่
เอฟ ซี
นี่
จ้ะนะคะ
เยลลี่คนนี้
รับรอง เอ่อใส่แค่เข็มกับได้นี่ก็ประมาณ
เยลลี
เอ่อเกือบค่รึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
เยลลี่
น้องกราบองค์ปู่
นี่เขามีที่แย่เข็มแล้ว
ผ่านแอนกับ ย่าชิด้วยนะคะ สาธุค่ะ อุ้ยเชื่อไหม
แย่แป๊บเดียว
น้องมนเชื่อไหมพี่นะเยรูใส่เข็มนะพี่แย่เป็นครึ่งชั่วโมงนะจะบอกให้
เขามีที่แย่เข็มแล้ว
อืม นะ เดี๋ยวนี้มีแล้ว
มีแล้ว
โอ้ยเขาพัฒนาไกลเนาะ
โตไวไว
เออนั่นแหละดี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 
ทำไมโตไวจังเพราะกินเก่งใช่ไหม
จ้ะ อ่ะ วันนี้มีอะไรทานคะ
ตอนนี้น้องมนจะทำซุปเห็ดกระด้าง
สวัสดีค่ะบอส ค่ะ
ซุปเห็ด
จ๊ะเอ
ใส่ถั่ว
กระด้างใส่ถั่ว
จ๊ะเ
พี่แอนก็
โอ
อ
สามารถเอาไปซุปเจได้
้ย
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
ซุปเจได้ จำได้อยู่ครั้งหนึ่งที่กกอก
เออ
สวัสดีคร
นั่นแหละเอาไปั
อะอร่อย
บ
ซุปเลยมีเยอะ
มาก จ้ะ มีเยอะ
อืม
อืมแต่ถามว่าจะมีเวลา
ให้กดไฮไลท์ให้หน่อยลืมกด
ถ้าเราถ้าเราทำ
ทำไหมอืม
เครื่องไหน
เหมือนลาบเนี่ยมัน
เครื่องขวา
จ้ะ
ก็เหมือนเรากิน
นี่เหรอ
อ่าเพราะเครื่องนี้มันมัว
ลาบเนื้อวัวเลย
เออ
แต่มันเป็นเห็ด
อาดีดูดี
ใช่อร่อยมากเลยนะเห็ดกระด้าง
ดีอาดีดู
ข้าวคั่ว
ดีดีอาดี
ใช่
พริกป่นเข้าไปนี่โอ้โหสุดยอด
ดูดีดูดีดี ดูดีดูดีดีอาดีดูดีดีดี
จ้ะ นี่ค่ะเพราะว่าเอฟ ซีถามว่าวันนี้แม่ครัวมีอะไรให้กับทุกคนกิน
ตอนนี้ นะครับ น่าจะกำลังงงอยู่นะว่าใครว่าไม่เห็นตั้งห้าวัน
ก็อันนี้เฉพาะ เราเราทำให้ทุกคนกินนั่นแหละแต่
จำหน้าไม่ได้แล้ว
จ้ะ
ทำซุปเห็ดกระด้าง
มาอุ้มฉันทำ